ปลาสร้อย ปลาปลาสร้อย ปลาสร้อย
ปลาสร้อย
เออ อืมแปลมาจากไหนครับ
<laughs> เออ
นี่อ่างไง
อ่างอ่างนี่แต่อ่างชลาดิบ่
ตลาดละกลาง
โอ้
โอ้มันลงมันมันมันหลายบ่ครับ
เออลงมาถือวู้จริงจัง
อ๋อ
เป็นห้อยสองร้อย
อืม
เอาย่างไว้บ่โอ้ตั้งสี่แผงพุ่นน่ะจ้า
เออ
เออ
จะเอานั่นก็เลยไม่เอามากอู้มันนั่นนะ
เอ
แดดมันไม่ค่อยดี
อย่างแบบนี้จะดีแล้วก็เฮ็ดปลาร้าเหมาะ
อืม
อืม
อืมอืม
กำลังตัวเหมาะๆที่ทำปลาร้า
อืม ออกโทรศัพท์มั้ง
ก็ ก็ขี้ข้านฮะ
<laughs>
ถ้าทำปลาแห้เป็นส่วนมากทางอีสานเพิ่นเนี่ย
อืม
แล้วทำไมยังให้ยังบ่แป่ง
อืม
โอ
ปลาแห้พังล่ะประมาณ
้
ไม่เคยอียอดมันเอาไปไปทำปลาร้าแล้วมั้ง
บ่เคยทำบ่เคยทำปลาร้านี่
อ่ะไม่เคย
กำลังเลี้ยงพอดีเลย
เออ
อืมตากแดดแล้วก็ปั่น
อือ
อืม
ยำจี
ทำปลาร้าก็ม่วนแหละกะโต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 กิโลสี่สิบห้าสิบพุ่นนะ
อืม
จะขายดีได้เฮ็ดปลาขาย
หรือ
อืม
อืม
กิโลสี่สิบห้าสิบในเจ้าใคร
ไอ้นู่นมันอ่าง ไอ้นู่นนี่อ่างไอ้นี่เนี่ยสะสามสิบไร่เนี่ย มันลงกันหูไปแหนงเนี่ยฮือฮือแป๊บเดียวเต็มรี่รี่
อืม เออ
ไอ้ก็ไม่เอาเขาบอกเหนื่อย นู่นไอ้นู่นในอ่าง
จ้าลองปิ้นดูจ้ะ ปิ้นพอดูค่อยๆกลับมาเป็นเด้อ
ไอ้นู่นในอ่าง ตัวโต
โอ
ว้าวเหลียง
้จ้ะ
อืม
โอ้เหลียงงามขนาด
อืม
นี่
อืม
เอาไปตำน้ำพริกเนาะจ้ะเนาะ
โอ้
อืมอืม
อืมๆโอ้ยเหมาะขนาดเลย
ตำพริก
ตากแดดแล้วก็ปั่น
อืมกำลังเหมาะเลยตัวปลา
อืม
เอาตำน้ำพริกเนาะตำน้ำพริกแล้วก็
อืม
ใส่เกี๊ยวเหี่ยวจ้ำข้าวเหนียวเหมาะเด้อ
อืม
อือเขากินกันอย่างนั้นนะทำอาหารอ่ะ
อืมอืมอ๋อบางห้า
บ้านผมอ่ะ แถวนี้กินยังไงบ้างเอาใส่หยัง
ไม่เคยได้กินนะข้าวเหนียวปั่นแล้วก็ไว้ตำใส่น้ำพริกอืม
อืม
เออ
เส้นตัวเหมาะ ปั้นเลยเหมาะ
อืม อีเล่นเดอะไม่หน่อยนี่
อืม แต่งมาหมดเจาะๆเลยเนี่ยโอ
อืม้
ย
ไอ้นี่ในอ่างในอ่างก็ไม่ไหวนะเขาเอากันลง
นั่นน่ะ
คนละหลายโล
กรอบ
ไปได้ร้อยสองร้อยโล
โอ้
อืม
แต่ตอนนี้หน้ามันนั่นซะเลย
เออ
ถ้าฝนตกมันก็จะขึ้นไปอีก
น้ำเต็มแล้วอ่ะเออ
ไม่เต็มถ้าน้ำแห้งก็มาถ้าไม่แห้งก็ขึ้นไปต่ออีกที
อืม ก็ใจดีประมวลใจดีข้างใต้อย่างนี้
อืม อืมอืม
จะไปทอด
อืมไปทอด
ไปทอดขอบคุณหลายๆเลยขอให้ได้กลับมาเป็นหมื่นเป็นแสนเท่าเดี๋ยวที่ให้มาวันนี้เดี๋ยวให้ป่า
<laughs>
อืมดูใจดีใจดี
อืมอืม
ดูงามดีขนาดที่
อืม
ไอ้นี่ในอ่างเอามาไม่รู้จะกี่ปุ๋ย
เนี่ย
ไอ้นี่สะสะตรงนี้เนี่ย
โอ้
คนละอย่าง
ที่เมื่อวานใช่ไหมในที่ว่าเนี่ย
อืมเอาไปตำน้ำพริกกัน
ที่แปลว่า
โอ้จ้ะ
ไปเถอะ
โอ้ขอบคุณครับ
อืมอืม
โอ้ใจดีเฮิมต้องแห่งพวกเนี่ยดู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 ขอบคุณครับ
โอ้ อืม
อ่านเออ
ขอบคุณมากๆเลยโอ้
ขอบคุณครับ
จ้ะขอบคุณไหมจ๊ะ
อืม
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ขอบคุณหลายๆ
อืม
โอ้เด้อไปตำน้ำพริก
นี่ดูหน้าตาประมวลคนใจดี
เนาะ
อืมอืมอืม
นี่คือแบบเป็นแพงของมันแบบใต้อะจ้ะโอ้โหโอ้โห
อืม
โอ้ยอดไปเลย อืมขอบคุณหลายๆเด้อประมวลเด้อขอบคุณหลายๆเลยโอ้
จ้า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 
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณขอบคุณหลาย
จ้าจ้าจ้า
โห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 จ้า
อืมอืม